สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีพิจิกนะคะ เข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ ยินดีต้อนรับชาวสองด้วยเช่นกันนะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักแบบรายปักษ์นะคะ เป็นปักษ์แรกของธันวาคมนะ ปักษ์แรกก็วันที่หนึ่งถึงสิบห้านะคะ ช่องเมเม่ดูได้ทั้งลัคนาทั้งราศีนะคะ ดูราศีข้างเคียงก็ได้นะคะ ก็อาจจะดูราศีตุลหรือว่าราศีธนูด้วยก็ได้นะคะ อันไหนที่มัน resonate หรือว่ามันสอดคล้องกับดวงเราก็ยึดตามนะคะ ตรงนั้นเลยนะ พลังงานหน้าไพ่สลับข้างกันได้ระหว่างเจ้าชะตาแล้วก็ชาวสองนะคะ เดี๋ยวเมย์จะใช้ไพ่ในการทำนายสามสำรับนะคะ ถ้าดูจบคลิปก็ได้รับคำทำนายทั้งสามสำรับนะคะ เริ่มจากพลังงานของชาวพิจิกก่อนสามใบนะคะ พลังงานใกล้เคียงกับชาวตุลนะ อย่างที่เมย์บอกนะคะว่าราศีใกล้กันนะคะ ดวงจะใกล้เคียงกัน แล้วก็บางทีเราอาจจะดูราศีข้างเคียงก็ได้นะ ไพ่ใต้สำรับดีมากนะคะ Ace of Pentacles หมายถึงโอกาสนะคะ หมายถึงโชคลาภ ถ้าเกี่ยวความสัมพันธ์โดยตรงก็คือโอกาสที่จะได้มีความสัมพันธ์ที่มั่นคงยั่งยืนตลอดไปนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่เอ่อเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตเลยนะคะ แบบเป็นความสัมพันธ์ในลักษณะของการจะอยู่ด้วยกันเป็นระยะเวลานาน หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ในลักษณะของเนื้อคู่นะคะ โซเมท พลังงานของคุณนะคะ The Chariot นะคะ แปดดาบกลับหัวแล้วก็หกถ้วยนะคะ คุณน่าจะกำลังดีลอยู่กับคนที่เป็นเนื้อคู่ แต่ว่าเนื้อคู่ของคนคนนี้นะคะ มีความแตกต่างจากคุณ ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์มักจะมีความขัดแย้ง หรือว่ามีความที่แบบไม่ลงตัวเท่าไหร่นะคะ เกิดขึ้นในอดีตเนาะ ก็เขาอาจจะเป็นสีขาว คุณอาจจะเป็นสีดำนะคะ อย่างที่เห็นเนี่ยสิงโตสองตัวนี้ก็ represent ความแตกต่างระหว่างคนสองคน พลังงานหยินหยาง เป็นสิ่งที่ต่างกัน แต่ว่าเป็นมีความจำเป็นจะต้องมาอยู่คู่กันเพื่อให้เกิดความสมดุลนะคะ ก็เอ่อ คุณอาจจะแตกต่างกันในเรื่องของเชื้อชาติศาสนานะคะ เรื่องของระยะทางที่ไกลกันก็ได้อยู่ต่างที่ต่างถิ่น หรือว่าอาจจะเป็นแค่เรื่องของความคิดนะคะ ไลฟ์สไตล์ก็ได้ ตรงนี้ทำให้เกิดปัญหาขึ้นนะคะ เกิด challenge ขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ ในอดีตที่ผ่านมา พลังงาน แปดดาบกลับหัวนะคะบ่งบอกว่าสิ่งที่มันเป็นปัญหาหนักที่สุดผ่านพ้นไปแล้วนะคุณสามารถที่จะหาวิธีการในการดีลกับมันได้แล้วก็แก้ไขปัญหาได้ในระดับที่คุณพึงพอใจแล้วนะคะก็คือปลดปล่อยตัวเองออกจากความทุกข์ความวิตกกังวลแล้วก็ปัญหาใหญ่ๆที่มันมีเข้ามานะคะต่อไปนี้พลังงานบวกก็คือมันจะมาแทนที่สิ่งที่มันเป็นปัญหาที่มันเคยเกิดขึ้นเนาะแล้วก็ไพ่หกถ้วยก็บ่งบอกถึงความรู้สึกดีๆมันมีมากกว่าความรู้สึกในแง่ลบนะคะหรือว่าอะไรที่มันขัดใจกันหรือว่าอุปสรรคต่างๆในความสัมพันธ์นะระหว่างคุณและเขาอะนะคะตรงนี้อาจจะหมายถึงถ้าคู่ไหนที่แบบมีการบล็อกการห่างการลดสถานะอะไรกันไปแล้วเนี่ยนะก็คือจะมีการวนกลับมาได้พูดได้คุยกันใหม่นะคะมีการให้โอกาสกันใหม่นะไม่ว่าจะเป็นเราที่เข้าหาหรือว่าเป็นเขาที่เข้าหานะคะก็คือผลของการกลับมาก็คือการได้เริ่มต้นกันใหม่นะมีความสัมพันธ์ที่มันดีขึ้นนะคะปัญหาหมดไปแล้วสิ่งที่มันยากที่สุดนะผ่านไปแล้วนะก็อาจจะเรียกได้ว่าเป็นการผ่านบททดสอบอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ก็ได้ค่ะนะในกรณีที่แบบคุณมีแฟนที่มีความแตกต่างแล้วก็มีความขัดแย้งกันนะนะสิ่งที่มันแบบหนักๆอะผ่านไปแล้วนะคะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูพลังงานเขาบ้างนะคะเป็นยังไงนะ พลังงานบวกก็เริ่มจะเข้ามาทางฝั่งเขาแล้วนะคะหลังจากที่อาจจะมีข้อขัดแย้งมี argument อะไรที่มันรุนแรงผ่านไปหรือว่าปัญหาอุปสรรคต่างๆไพ่เดอะมูนกลับหัวแล้วนะคะบ่งบอกว่าสิ่งที่แย่ที่สุดมันเกิดขึ้นไปแล้วเหมือนกับแปดดาบที่กลับหัวนั่นแหละนะหรือว่าความลับนะคะสิ่งที่ยังไม่ได้เปิดใจคุยหรืออะไรบางอย่างเนี่ยมันได้เปิดเผยแล้วมันยกภูเขาออกจากอกแล้วนะคะทางฝั่งเขาตอนนี้ก็เหลือแต่เวลาเยียวยาการปรับตัวเท่านั้นเองซึ่งมันอยู่ใน ระยะเวลาของการกระทำในสิ่งเหล่านั้นอยู่นะคะตอนนี้เขากำลังพยายามจะเยียวยาจิตใจฟื้นฟูจิตใจนะคะจากการแบบที่มีการทะเลาะกับคุณหรือเถียงกับคุณหรือมีปัญหานะคะหรือว่าฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆแล้วก็ Temperance ก็หมายถึงการปรับตัวนะคะเยียวยาจิตใจแล้วก็ปรับตัวนะคะประนีประนอมพร้อมๆกันไปเลยนะก็คือพลังงานบวกเริ่มเข้ามาแทนที่สิ่งที่มันเป็นปัญหาหรือว่าการเยียวยาความรู้สึกที่มีความแตกต่างกันของคนรักอะนะคะก็คือการปรับตัวเข้าหากันก็คือเริ่มดีขึ้นนะตั้งแต่ช่วงของปักแรกเลยนะคะก็ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีแต่อาจจะต้องให้เวลากันหน่อยเนาะอย่าไปเร่งรัดมากนะคะถ้าเกิดว่าอะไรที่มันยังแก้ไขไม่ได้ทันทีก็ต้องปล่อยไปก่อนนะแล้วก็ค่อยๆปรับเข้าหากันนะคะตัวเราเองก็ถ้าปรับอะไรเข้าหากับเขาได้ก็ควรจะทำนะคะมันจะได้เป็นการประนีประนอมกันแบบเต็มรูปแบบเนาะค่ะเดี๋ยวเรามาดูที่บทสรุปนะคะซึ่งเมย์จะใช้ไพ่อีกสำรับหนึ่งนะในการเปิดให้นะคะแต่ว่าไม่ต้องเป็นกังวลอะไรนะเพราะว่าพลังงานบวกมันมาแล้วนะอย่างที่บอกนะคะสำหรับไพ่ Ace of Pentacles เนี่ยมันคือพลังงานของความรักความสัมพันธ์ที่มั่นคงแล้วก็จะอยู่ตลอดไปนะคะดังนั้นตรงนี้เราก็ยึดเอาไว้นะคะเป็นพลังงานหลักเนาะ ค่ะ บทสรุปนะคะ ดีขึ้นนะคะ ก็มีพลังงาน The World นะคะ มีพลังงานสี่ดาบ แล้วก็มีสามถ้วยกลับหัวนะคะ ไพ่ใต้สำรับของบทสรุปก็ได้ Wheel Fortune ที่ตั้งตรงด้วย เป็นพลังงานบวกมากเลย แปลว่าวัฏจักรเก่าๆจบแล้วนะคะ ตอนนี้มาแทนที่ที่ความโชคดีนะ วงล้อนะคะ กงล้อแห่งความโชคดีหมุนมาทางเราแล้ว มาทางคู่ของคุณแล้วนะคะ อะไรที่มันเคยร้ายมันก็จะกลายเป็นดี สิ่งที่มันดีอยู่แล้วมันก็จะดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะ รับพลังงานบวกได้เลยนะคะ ถือเป็นของขวัญจากจักรวาลนะคะ แล้วก็ไพ่ The World เนี่ยก็คล้ายๆกับไพ่ Wheel Fortune จบวัฏจักรที่มันไม่ดี วัฏจักรที่มันมีอุปสรรคของคุณสองคนนะคะ ในชีวิตรักของคุณสองคน เริ่มต้นกันใหม่นะคะ แบบช้าๆแต่มั่นคงเนาะ ไพ่สี่ดาบหมายถึงการได้พักผ่อนจากการเถียงกัน จากข้อขัดแย้งหรือว่าจากอุปสรรคนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ความรักมันจะแบบชิลๆสบายๆนะคะ เหมือนสายน้ำสายลมนะ ไม่ได้ร้อนเหมือนไฟ ไม่ได้แบบว่าสร้างความแบบ หึงหวง สร้างความไม่สบายใจร้อนรนอะไรแบบนั้น ไม่ใช่ความรักในลักษณะ passion แต่จะเป็นความรักในลักษณะที่มันแบบเบาๆนะคะ เหมือนสายลมเหมือนสายน้ำนะคะ อย่างที่บอกนะ ช่วงนี้ก็จะดีขึ้นนะคะ ในในส่วนของความรัก ในส่วนของความรู้สึกของคุณสองคน แต่ว่าสามถ้วยยังกลับหัวอยู่บ่งบอกว่าเอ่อ คุณทั้งคู่เนี่ยอาจจะยังไม่ได้เฉลิมฉลองอย่างเต็มที่นะ เนื่องจากว่าอย่างที่บอกค่ะว่าเมื่อมันมีการปรับความเข้าใจมันต้องมีการปรับตัว ดังนั้นมันอาจจะไม่ใช่ช่วงเวลาที่แบบว่าไปปาร์ตี้ไปแบบเที่ยวกันไป romance อะไรอย่างนั้น อาจจะยังไม่ได้เกิดพลังงานในลักษณะนั้นขึ้นทันทีทันใด แต่ว่าก็ใกล้แล้วแหละนะ อาจจะช่วงสิ้นปีหรือว่าต้นปีหน้านะคะ ถึงจะได้แบบใช้เวลาร่วมกันมากขึ้นนะ ช่วงนี้ก็อาจจะเหมือนกับเพิ่งกลับมาปรับความเข้าใจก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปไปก่อนนะคะ ประมาณนี้เนาะ แล้วยิ่งถ้าใครแบบมีปัญหาลดสถานะไปแล้วเนี่ย ก็เหมือนกับว่าต้องให้เวลากันหน่อยนะคะ ในการจะสร้างความรู้สึกดีๆกันขึ้นมานะคะ หรือว่าความไว้ใจต่างๆนะ แต่พลังงานบวกมาแล้วนะคะ Wheel Fortune มาแล้วนะ รับไว้ได้เลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เมย์จะเปิดนะคะ ในส่วนของ Romance Angels นะคะ คุณได้ไพ่ Finance and Career นะคะ Wedding แล้วก็ Passion นะคะ ความสัมพันธ์นี้สามารถที่จะปลุกนะคะ Passion ขึ้นมาใหม่ได้ มีการให้โอกาสกันใหม่นะคะ มีความปรารถนาในกันและกันนะคะ มีความรู้สึกดีๆเกิดขึ้น แล้วก็มีพลังงานของเนื้อคู่ด้วยก็คือ Wedding นะคะ ถ้าใครสงสัยว่าเรากำลังดีลกับคนที่แบบจะสามารถสานต่อความสัมพันธ์ในระยะยาวได้ไหมนะคะ คำตอบคือใช่นะ คนนี้คุณสามารถที่จะไปต่อเขาได้จนถึงขั้นแต่งงานนะคะ แล้วก็ไฟ passion ในความรักความสัมพันธ์ก็มีอยู่ ยังมีแรงปรารถนาซึ่งกันและกันนะ ยังไม่ได้เบื่อหน่ายในตัวกันและกันนะคะ Finance and Career อาจจะหมายถึงว่าช่วงนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเขาอาจจะมีคนใดคนหนึ่งนะ หรืออาจจะทั้งสองฝ่ายนะคะ ที่ต้องให้ความสำคัญกับเรื่องของงานนะคะ มาก่อนความสัมพันธ์เนาะในช่วงปักแรก เป็นไปได้ว่าอาจจะมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดที่ติดงานนะคะ ที่บอกว่าสามถ้วยยังกลับหัวก็คือว่าอาจจะไม่ได้มีเวลามาใช้เวลาร่วมกัน ไม่ได้เฉลิมฉลองตั้งแต่ต้นธันวาคมอะนะ แต่ว่าช่วงเวลาดีๆอาจจะได้ใช้ในช่วงปักหลังหรือไม่ก็ต้นปีหน้านะคะ ยังไงอดใจรอนิดนึงพลังงานมาดีแล้วนะคะ ช่วงปลายปีส่วนใหญ่เอ่อหลายๆท่านก็ต้องสรุปงานนะ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ แบบงานมันเข้มข้นขึ้น Success นะคะ การประสบความสำเร็จนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทั่วไปหรือว่าเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ รอรับพลังงานดีๆได้เลยนะคะ ตั้งแต่ปักแรกเลยนะ It's up to you นะคะ พลังงานใกล้เคียงมากๆกับราศีตุลนะคะ แล้วก็มี perfect timing ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมแล้ว เป็นช่วงเวลาดีๆนะคะ ที่คุณจะลุยงานหรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่ที่คุณต้องการจะทำนะคะ หรือการอยากจะปรับความเข้าใจกับคนรักก็ทำเลยนะ ถ้าใครไม่พูดกันอยู่ในตอนนี้ ถ้าใครงอนกันอยู่นะคะ สามารถที่จะติดต่อนะคะ คนรักของคุณแล้วก็ปรับความเข้าใจกันได้เลยนะคะ ผลผลออกมามันจะสำเร็จนะคะ success มาแล้ว It's up to you ขึ้นอยู่กับคุณ ขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณอยากจะมีมุมมองนะคะ ต่อความสัมพันธ์หรือว่าต่อคนรักยังไง ถ้าคุณคิดบวกความสัมพันธ์มันก็จะเป็นในลักษณะของพลังงานบวก แต่ถ้าเกิดว่าคุณมัวแต่คิดลบนะคะ คิดมีอคตินะคะ มันก็ไม่สามารถที่จะดีได้ ตรงนี้จักรวาลให้อำนาจเรานะคะ ในการที่จะตัดสินใจในความสัมพันธ์ของเราเองนะคะ เริ่มจากความคิดก่อนนะคะ ก็ต้องคิดอะไรที่มันเป็นในแง่บวกเลยเนาะ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะมีความสุขนะคะ ตรงนี้ก็เหมือนกับว่าขึ้นมาแนะนำเหมือนกันนะคะ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับเรานะ เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นพลังจักรวาลหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ไม่สามารถมาควบคุมชะตาชีวิตเราได้ ขึ้นอยู่กับเราจริงๆนะคะ เริ่มจากความคิดแล้วกันเนาะ คิดอะไรที่มันในแง่บวกนะคะ มันก็จะประสบความสำเร็จนะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมว่า Wheel of Fortune มาแล้วนะคะ เอ่อ ตัวช่วยมาแล้วนะคะ พลังงานด้านบวกความโชคดีต่างๆมันเข้ามาแล้วนะคะ ตั้งแต่ต้นเดือนธันวาคมเลยนะคะ ยังไงก็รับพลังงานบวกตรงนี้ไว้แล้วกันนะ ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ ชาวพิจิกนะคะ แล้วก็ชาวสองทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องเมเม่นะ ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ก็ช่องเมย์มีดวงให้ให้ดูหลายรูปแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดวงทั่วไปแบบนี้ มีทั้งรายปักษ์รายเดือนนะคะ มีดวงคนรอรักเก่า มีดวงคนโสดสนิทเป็นรายเดือน แล้วก็มีดวงรายวันด้วยนะคะ ดูดวงได้ทุกวันนะคะ ลงให้แยกกันเลยนะคะ สิบสอง คลิปต่อวันนะคะ ดูกันแบบจุกๆไปเลยนะคะ ยังไงก็ลองกดติดตามดูได้ แล้วก็ลองเอ่อรับชมติดตามให้กำลังใจเมย์แล้วกันเนาะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ